วยายศาสตร์จเจ้าหมูเจ้าชุมครับตอนนี้ผมอยู่ต,ตีบริเวณหลังวัดประเมมิดตำบลสํารานราชอําอำเภอดอยสกเก็ดจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ตอนบ่ายนี้จะมาถ่ายเป้นแข่งก่องกันนะครับเนื่องจากงานบําเพลนกุศลศพพระราชทานเพลิงศพของท่าน พระครูสันติธาดาหรือตั้งปีน้องนี่ก็นจะห้องว่ารูบาอินเพชนี่นะอายุเจ 16, 5, 5, 6, ็ด6 6พรรษาอาดีตเจ้าคณะตำบลสำราญรา,าดอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าเมิดแล้วก็ประรับตั้งเปินมีงานตั้งแต่วันที่เ3้า3คุกุมภาพันธ์จนถึง2มีนาคม2,568 ณเมนชั่วคราววัดประเมืดตําบลสําราญราอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่แต่วันนี้วันที่หนึ่งเป็นมีการแข่งกองหลวงกันนะครับตะกี้ผมมาเก็บมหนก,การกันตุ้มๆละ่ะอันนี้ก็เป็นเมนภา,าษารนกฮัสเดลิงนะของพระครูสันติธาดาครับคูบาอินเพชรอันนี้คือ เมนติเปิลจะเผากันวันพุ่งนี่วันที่สองแต่วันนี้วันที่หนึ่งเปิลมีการแข่งกองหลวงกันเลยมาเก็บบรรยากาศก่อนตอนที่เปิลเคลื่อนข,บ,นขอบวนมานี่ผมก็ไปได้มาเอลเนะ,ะไปไดมา่ายไปกรุงเทพปุ้นนี่อันนี้ก็เป็นขบวนตกแต่งต่างๆแต่นี่เปิลมีการแข่งกองหลวงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพอเก็บบรรยากาศเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวแรงนี้จะถ่ายทอดสดแต่ตอน,นนี้นี่มาพอบรรยากาศเบื้องต้นก่อนอันนี้ก็เป็นเมน่าสารนกคัสเลิงของที่ปัญจัดให้เผาของครูบาสันติพาดาวันพุ่งนี้นะครับวันนี้นี่ก่อนแงกองกันนะอันนี้ก็บรรยากาศกองแต่ละแกนวันนี้น่าจะมีพวกซิมโฟแกนบ้นะครับ นักซื้อข้อแกนพต้นเวทีกรรมการต่อไปฟังทีมงานจัดการดูต้นและก็ของพักท่านนั้นซุดท้ายอยู่ที่หมายเลขสี่รองปฏิบังิเพลงครับที่กำลังแข่งรอบเพย์ยันยูกับบุ้งนะครับตัาที่หันนี่ก็เดี๋ยวชมจะไล่มานะครับวันนี้มิสอย่างของโครสารลำปูนเพชรลั่นนาอย่างเนี่ยพญาสังลุย สันอุ้มอ๋อมีดอยสเก็ตหนึ่งละหนึ่งประพีเดนสยามอินซีดำช่างข้าวน้อยวัดสะปุงน้อยวัดวันกองกองตะวันวัดสะปุงหลวงแล้วกสอบอเพชดดำนับกันเด้อมีประมาณสิบกแกนเท่ากันต่อไปสู่ในชุดที่สองอินซีดำจุ่ไปด้ชุดที่สง บ้านนา,าาน,นาอยู่มาเลขสองเล้านนาอยู่มาเลขสามปั้นกล้องอยู่มาเลขสี่สี่ทีมเราในชุดที่สองลงสู่สนามชุดแรกพักรอฟังผลคะแนนแป๊บเดียวสวัสดีครับาารวันเต้เอาแต้เอาว่ากันเนอะเฮาเฮาประกัดตีกันบ่เนี่เฮาแข่งกล่องกันกับผมบ่เ <laughs> <laughs> นเนถามเต้นะ นในที่เคยตีกองหลวงมไหมเคยตีเป็นแบบจังหวะแบบไม่แจ่มมังกอ็จังหวะเดียวกันเออบ่ใช่ตีแบบมีมีข้องมีชาบเนี่ยเมื่อกี้เนาะจะตีขึ้นมาตัวแต่ร้อนเนาะอันนี้รอบอีกแล้วนี่สวัสดีครับรอบสองครับรอบสองมีกี่แกนนี่ไปนี่รอบสองเหลือสิบสองแกนเหลือสิบสองแกนแล้วมีทั้งหมดสิบสิบหกแกนอ๋อ วป่าป่วยทรงเข้าประกวดวันนี้กลังมาสัครับแช่มันจะเป็นที่ไหนหัวเนาะแต่นี่แดดก่อ้อนกันแล้วครับอันนี้ปักบองของป่าสางทรงข้าประกวดเอาไเอา เคยถามว่าเกยตีกองแบบไม่เจมก่อติดกิ่มีผสมข้องกองมงเนี่ยมันมีเนาะถ้าเป็นมีแต่บ้นเฮามีบัานเฮามันมีตีไหนตีกองตีตีกองใหญ่พ้องกับชาบกับข้องมงเนี่ยน้ำปูนนี่มีตีไหนพ่องมันก็มีอยู่ที่ว่าเฮาจะนี่นะเฮาจะตีนะต้องอันนี้ต้องถามสลาวอนสลาวอนมีไหนสลาวอนไม่เกยสลาวอนเนสลาวอนอยู่หน้ากรรมการเนาะ แต่เกดตีกะตีแบบกล่องนี่มาตลอดเนาะโอเคขอบุณไหลตุ๊ปีครับตั้งแต่ผมไปถ่ายกล่องหลวงตีหลับปูนไหมนะผมไปทั่วตั้งหลับปูนเปิลมีการตีกล่องหลวงแบบมีข้องสามซีแกนแล้วก็มีชาเพียมีพงก็ครับบัมีครับมันมีเลยมีเตะกองกุญแจรครับอ๋อที่แขกองเนี่ยนะครับส่วนมากจัเป็นตั้ไม่เียมเนาะครับ เออตีแบบมเมแจมหานะตูเ้เคยหันแลน้วเนาะเออนี่ยผมใคยเลยไข่หัวตังละปูนมันมีสมัยตูออ้มอพอาาอกล่องน,นี่นะ <ไป S 1> เคยหันก็ครับเอาเคยครับแต่เมืม่อก่อนม,มันมีเหมือนกับก็ ปุนนะครับแต่แต่ั้งประปูนนี่หายแทบเปแล้วเนาะบมีแล้วครับแต่มีกระติกกล่องนี่นะเอามาแงกัลุ่มลุ่เนแขงครับละผลจะตยเยซอหาทางปีน้องกระปูนกระติกกล่องเยได้ร้องถามสลาอวอนเนะครับไอวอนพุ่นเนาะครับตังปุนไอวอนเนาพุนเนาะใสมครับใสมวขาวนะใส่มวขาวครับเดีอเด้จะไปตยหาสลาวอนนการปกดิุมครับปาครับครับผมตอนนี้อายุเท่าไรล่ะห้าสิบสี่ เคยหันอ้โชอายุตั้งแต่เกิดมาเคยเล่นกล่องนี่นะเป็นทีมโคตรกล่องนี่นะเคยหันตั้งลาปูนี่เปินมีกันตีกล่องแบบมีฉาบมีข้องมีมงของเกาเคยหันครับแต่ว่าเอาฮาบังว่าเปินตัดสินอย่างใดเนาะครับครับเพราะว่าบางบางวัดบางคณะพวกเกาะแห่เพราะเนี่ยบางบัง มาขงหน้าก็คือมันเสียงมันบัสม่ำเสมอก็มี้แต่ผมบอกหูว่าเพื่อนจะตัดสินอย่างไดนะเคยหันก็มี้ที่หันบ่อยๆก่อนนี้เคยมีวัดปงชัยครับปงชัยนี่มีครับแต่ประเดี๋ยวนี้คนที่ตีน่าจะตายไปแล้วก็เนาะมันเลยบอกแค่มีบมานม่มีนครับประเดี๋ยวนี้บอกแค่มีครับที่ว่าแข่งกองสบัดชัยกัของบูจ้าเนี่ยนะมันเป็นรุ่นคนเท่าตะเกาก่อนไปแล้วครับประเดี๋ยวนี้มีกค่กองหลวงนะครับ แล้วตีมันตีกล่องหลวงเนี่ยยังไม่แจ่ม่นจะมีคนตีกล่องหลวงอีกคนหนึ่งเนาะครับแล้วก็มีข้องข้ององคงคงกงแล้วก็มีชาไปน,นะครับเออตีผสมกันแบเบนี้ยตีลําปูลหันตีไหนพองบ้าวเดียวนี้มามีเลยครับมามีเลยมามีสักวัดเลยน่ะอาหารก็ไม่แจ่มนะอืฟังยอ้หูเรื่องว่านตัดสินอย่างไร <laughs> อ๋อครับแต่แต่ถ้าฟังตีกล่องแบ,บปปี้ในหูเรื่องเนาะครับหูครับผมครับครับขออาใหญ่ก็มันมานะครับของนี่มาให้ครับ แต่ถ้าเป็นกองไอผสมเสียงซาบอย่างกองบูชายังนะผมบาดเดียวเนี่บบค่อยระพูนเนี่แบบมีนะครับแทบจะบะหมี่สักวัดเลยครับครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่นี่เขาไม่ได้สนใจกันเนาะเลือกองรวงแล้วป้อมมีฮะบางวัดก็มาคนเดียวก็มีอ๋อไงเอาแต่กันวัดไหนวันไหนฮะวันไหนโอ้นี่หลายวัดเดียววัดไปเหงาวัดไปเหงาขนาดได้ยัน ขนาดได้ถ้วยพระราชทานไปสองคนก็มีขอบอาแล้วครับคุณครับขอบครับผบผมครับพี่นันรับผมผมใครห้วดแท้ๆนะพี่นันเคยตีกองแบบไม่แจามก่อนตีเป็นจังหวะมีข้องมีชาบ้วยอ่ะบ่เคยครับบ่เคยบ่เคยแต่เคยเห็นไม่แจมตีเนาะครับครับเออถ้าถ้าพี่นันตีก็จะได้อยู่เนาะก็ได้อยู่ได้เนาะครับผมแล้วแล้วเคยตีก่อนบ่เคยครับ ตีให่มาฝึกอีกก็เป็นฝึกกล่องแข่งยิงเดียวครับผมก่องแข่งเดียวและในลำปูนประสังบอเดียวยังมีเลยอยู่ก็กล่องแห่นะครับครับก่องแห่บอกใหยมีครับบอกเคยมีที่เอากล่องลงเนี่ยนะครับผมออแข่งเฮาจับแข่งซะหน่อยบอกถ้าจะดีครับถ้ามีอ่ะเนาะครับเอาข้องเอาฉาบมาป้อกันเหมือนกับเม่นซอดเนี่ยนะครับผมเออามาให้หลากหลายดีดอกครับส่วนมากจะเป็นกล่องปู้าครับส่วนมากเลยนะครับผมถ้าเป็นลำพูนนี่นะครับอ ถ้าไดยับป็นนนตีในเข้าท่าขนาดน่ะครับผมเนข้มเล็กนๆยวันนี้ตีแค่แค่นี้ห้าหกแกนอ่ะห้าหแกนขอบคุณครับขอบคุณครับหลรงครับใทรหู้ปลวงใจมานี้เคยหานตีจังหวัดลำปูนมีการตีกองหลงแบบเบี้นะ เอาข้อมเอาชาบมาประกอบใั่ไหมว่ามีมีก่อเคยหันก่อเคยหันสมัยเมื่อก่อนลออแล้วกันเคยหันอยู่เปล่เคยอยู่ครับตอนนั้นเปิเอา์เหยกับข้าวฟ่อนนี่มีกัน<อ>สมัยตอนเบี้ยน้อยละครับครับแล้วฟ่อนอะไรอย่างสมัยน,นั้นฟ่อนเล็บอะครับฟ่อนเล็บเอากล่องลงเนี่ยนะครับตีกู้ครับชาบครับมงแล้วก็มันจะมีกลองแบบยาวๆอันหนึ่งกลองแอลเออกลองแอลยาวๆนั่นนึ่งมีมีเพื่อข้าวขันหยก แต่พูดถึงว่ากล่องนี่เปินก่อเกยเอามากอบกับข้องกับชามนี่เหมือนกัน,นมีครับมีครับพี่หน้อนี่เคยหั่นก<อ>ันสักสามสี่โขแห่คมเนี่ยมีละตอนนั้นจำ<ล>ได้อยูะแล้วตั้งแต่หันมานี่เคยหันก่อนตั้งหันมาก่อนตั้งแต่เข้ามีอีกับเปิลกับหมาไปนนิยมก,ก,กันไปละเมื่อก่อนเปิลเอาอัานกันแต่ตอนหลังนี่เปิลเอามาแข่งกันนี่นะครับเป็นยังอันครับ ถ้าเขาฟื้นสักหน่อยมีการแข่งประกอบมันแข่อจะได้กว่าก่ซึ่งว่านี่มันที่หันกมันจะมีตังเม็ดเจ่มบนน้ยังมีอยู่เนาะแต่ตังเฮานี่ไม่เคยมีเป็นไรก็มาหัวงก้องอบจเนหื่อนักมีมีสินน้ำลังกาจักรัง้งนักกระทันน่าจะมีอยู่ครับน่าจะมีถ้ามีคุณสนับสนุนนะครับเขาฟื้นการตีแบบแบบเข้าข้องกับชาวไม่นะครับครับน่าจะมีอยู่ท่านหื่นะเป็นมีเป็น ปืนว่าจะิ่มนี่ผมว่าสามารถทําไ้อยู่ครับทํไรได้ได้ได้เพราะว่ามันมีกล่องแล้วแมนเมนครับอ๋อตอนนี้ผมก็สงสัยเมจงบนยังตีแบบเมแจงได้เนาะครับเออและตังระปูนมันหายไปแล้วแมนเมนครับจะเลยเป็นไรถามพอก่อนครับค้ามันเป็นไปได้กกาะแต่ถึมีการตีคมีหน่วยงานสนับสนุนก็โอเคอยู่ครับน่าจะได้อยู่ครับครับครับถ้าตังวัฒนธรรมระปูนสนับสนุนอบจอนาะครับครับขอบคุณครับหลวงครับครับผม พยาหารเป็นไดฟ้องพยาหารครับเขารอบแล้วครับเขาหลอบแล้วเนาะรอต่อไปเนาะครับวันนี้วัน like นี้เข้าเขตเจงใหม่เนาะรับดอสเก็ตวันนี้ขิงไก่โอ้วันนี้ครับเขาหลอบนี้อยังนี่แกนนี่เขาแล้ววันนี้มาหากินไก่ฮะเกยมาแข่งตีดอสเก็ตกันนี่ มาพูดถึงวันโรสเกต้ามีขครปีนี่เนาะเตาดิหันนะปีแรกนาะตีแรกนอะรสเกตงานเซซุปตุเจานี่ยแีตีแรกเลยตีแรกเลยเนาะตีนี้เอาของลงเมื่อไคลงี้นะแต่เขาท่าดีนาะตีสองเนาะีองดีขนาดเลยเนาะต้นงเหนือและสันทรายมูลปาดักัิ อันนี้บรรยาการกตีกองแต่ละแกนแต่ละแกนนะครับกำลังแข่งกันโคชสารหนึ่งปฏิพีเพชรล้านาวัดบ้านกองอินทรีดำปานาดเด่นสยามวัดดงนิมิตพญาสิงห์สัสดีครับสัสดีครับจ <c oughs> ่างข้าวน่อยใต้วัดสปุงน้อยสปุงโลพญาหารและกับงกงตะวันซิมฮกแกนด้วยกันอันนี้รอบสองนี่หรอกมาแต่เจ้าแล้วเนาะ วันนี้จะเอารางวัลเงาแล้วแล้วแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงเหรรอคับผม ไปฟังทีมงานจับวัดสันต้นเม่วงเหนือครับที่นี่เป็นเขตอำเภอดอยสะเก็ดเป็นตีแรกที่ผมถ่ายมีการแข่งกูหลูกและก็ในงานของบัดเพิงศพของคูบาสันติธาดานะครับและก็กองของดอยสะเก็ดมีอยู่3แกนด้วยกัน1ของวัดประเมิดแข่งเวลาตกรอบพระราสองวัดอินซีดำนี่ของวัดต้นม่วงเหนือดอสะเก็ด แล้วก็แ่งแกนก็คือพญาสิงห์วัดสันอุ่มอดอสกเกตมีสามแกนทธกับเจ้าปอห้องละปูนโบบอลอสกลนรวมยูมายเลขสองสะบุมน่อยยูมายเลขสามเด่นสยามอยู่ที่หมายเลข 4. สี่สี่ทีใหญ่ในชุ<อ>ดที่สาม<อ>นะครับ คณะกรรมการมีตุตเจ้าเป็นคณะกรรมการมีไอเก่งเป็นพิธีกรเหมือนเดิมครับในสอทอครับอันนี้กล่องของวัดประเมินนอกของตุลงเพชรตุลงเพชรที่เป็นหีบไวมคะพักกลับม้หน่อยโอ้สอน้ออันสทอครับผมวัดประเิศมีกี่เก่งก่เดียวครับแกนเดียวครับแต่งไมครับนี่นะแต่งแต่งไม่เหมือนหรือยังตั้งแต่เบินแล้วครับ แกนนี่นะ เหมือนหมือนสมันแล้วไงลองหอแล้วเอาไปแข่งตังละปูนมาก่อนเลยครับไปเจอไปเจครับผมแน่้ว่ะเนี้ยเราต้อตายนี่ก่อนมาเล่นบข้ามกามาเรียบได้ก่าก่ามาหมูนั่นนะก่าหมูนั่นนะได้สองามเดือนนะครับอย่าอยู่รอดเกลียนนะครับแล้วรอสเก็ตมันเหลือกี่แกนไปเดียวอ่ะอ่ากับไม้ตัวรอวสเก็ตมันเหลือกี่แกนแกนโอ้กี้แกนก็บมอสไม่ใด้ใครก็ไดนี่สามแกนนะมีที่แม้นี่มีสามแกนมีวัดสันอุ้มหนึ่งแล้วก็มุงเหนือหนครับพว่งหนึ่งเหนือครับแล้วก็ของปลาเมืองนี่แหละครับ หลายปีนี่คือตีมาแข่งดีร้อยสเก็ตเหมือนกันดร้อยสเก็ตนี่ผมบว่เคยนะครับบาเคยหันเนาะครับเม่นผมก็บว่เคยได้ยินกันนะว่าเปิ้ลมาแข่งกำลังนีะครับผมกำลังจัดเนี่ยครับเนี่ยไอ้อภิเดชนะครับอภิเดชครับเปิ้ลมาจัดครับประเลขาลูกค้านายโยกลำปูนนะครับเปิ้ลคนที่นี่ครับก็เปิ้มาจัดนี่เลขานายกยลำปูน นี่อยู่อบจครับอบจครแล้วเปิดเลยมาจัดตานีเหรอครับแม่นครับเออดีดีดีครับอันนี้ตรงรอบแล้วค่ะเอออันนี้เอาตีผู้จ้าเปินมาได้ครับเปิดของตู้ลุงมาได้เอาอะไรแข่งครับมาได้แข่งเนาะครับแม่นครับเอาแข่งอะได้ครับดีดีเจ้าภาพครับก็เลยเอามาตีผู้เปิดนี่มาได้ครับ สักห้าษาหีหอยไว้เนาะครับผมทาร์ไว้นะครับตุลุงเป็นหูมเนาะก็เลยมาตีกับนตุลุงเลยครับบึิดกอยเย้ไว้ข้าตุลุงนะครับมาเอาไปเก็บในหงเตื๋ยครับก็ว่าไปทั้งได้ก็จะหันตุลุงเนาะครับแม่นตุลุงเรียบครับโอ้เป็นเป็นแบบหงกองหลงแม่นหงกองหลงครับก็เลยจะหานตุลุง ประจำครับอันนี้เพิ่อนก็ซื้อคนเดียวเพิ่นนะครับโอ้ลักษลาตีในแป้งเพิ่นงเพิ่งสามคนครับลงเรียบร้อยสี่คนครับามคนนี่ครับแป้งขนาดน้อยนะคนตัวนึงสักพุ่มละตัวนึงสองคนครับช่วยกันแปลงนะครับครับโอ้เ้าท่าเนาะเอเด็ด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 ย้ายจากล้อเกวียนมาใส่นะครับล้อนี่ครับล้อนี่เนาะอ๋อเมื่อก่อนเป็นล้อเป็นล้อสมัยล้อนะจอดอยู่ท่านี่ครับล้อบนท่านหลัง มาเป่งอาถรรพ์ขึ้นบนหนังตัวหัน่านราชสมบัติครับโอเคขอรับข้อมูลทั้งนั่งเนอครับผมอนี้จะเป็นรุ่นใหม่สมเด็จลอยเดินสยามได้ตีพอโคตรด้ออภิเลี้ยงนะครับนี่ครับมาพอคณะกรรมการเลยครับโคตรจากลับปูนเป็นนักกราบนมัสการครับอันนี้โคตรจากลับปูน พิธีกรจากหลับปูนตุกเจ้าจากหลับปูนตัวเองเอาละครับบรรยากาศนี้คือการแข่งกองหลวงตีงานพระราชาทานเพลิงศพของอค,คันพระครูสันติธาดาวัดป่าเมือดอำเภอดอสกา,ากสนามเขยับหน่อยครับ่อกี่่อกาสนามสองท่านขายับหน่อย่อเออ